ผู้ตัดสินฝั่งนี้ทวีศักดิ์ทองตา ฝั่งโน้นปริญญารังพึ่ง เช็คความพร้อมผู้เล่นทั้งสองทีมฝ่ายนวีเลือกที่เขาครับน้องเอวาบีสีขาวครับสีฟ้า ขออภัยครับ ฝั่งของใต้
บีครับ
สีขาวสีฟ้าน้องเอวา อนุพงษ์ลำไพเราะ เปิดเข้ามา
ทีมมา
โอ้โหเกือบได้แล้วนะครับปฐมชัยสมถะธัญกรยกไปยิงทันทีครับติดวิรยุทธ์บุญอ้อมครับ อนุพงษ์ลำไพเราะหลังสารเนียนไทยส่งพลิกมาได้ไหม ปฐมชัยอัดเข้าไป สองคนเหยียดเปิดมา
ให้กับ
กฤษณพงษ์มาน้อย
หลังสารเนียนไทยสงฆ์
เด็กเล่นพกครับ
เหมือนกัน
หลังสันเนียนไทยสงฆ์ออกขวาไปให้กฤษณพงษ์มาน้อย ผู้จัดการ สนามเจ้าเทียมเดอะมูฟครับ นี่เด็กคุณเล่นครับสองคน
เปิดมา
ของสโมสรน่านพะเยาสุโขทัย
ซีครับเล่นมา3สโมสร
ครึ่งเวลาแรกครับเรา6ทีมคู่ที่4ปฐมชัยสม
ธัญกร แต่ไม้ลูกนี้ปิยกุลปิยไมคงเดช ให้ปฐมชัย สมถะธัญกร ไปได้ไหม ปฐมชัยเปิดริมเส้น ไม่รู้แบนเขาเปลี่ยน
แบบ
ฟรีคิกครับทางฝั่ง
ทีม สายแจ็คมันหลวมไหม เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับติดเดี๋ยวดับ ก็เป็นลูก ยิงเข้าไปครับแต่ลูกนี้ปฐมชัย ไม่ได้ครับ อาจจะไปโดนแจ็คกันหรือเปล่า เดี๋ยวเกมขึ้นมาใหม่ครับทางฝั่งทีมน้องเอวาเอกฤษณพงษ์มาน้อยออกขวาไป ให้ทรงพลเหมสุรินทร์กฤษณพงษ์ออกซ้ายมาอานนท์ม่วงทองอดีตกำแพงเพชรเอฟซี ก่อนที่จะเป็น ยุคปัจจุบันครับ อดีตสโมสรเพียบนะครับ ฝั่งของใต้บีก็มีอดีต สโมสรอยู่คนหนึ่ง เริ่มที่ปฐมชัยสมทัศน์ธัญกรเปิดไกลไปอนุพงศ์ไม่ถึงแล้วครับลูกนี้ อนุพงศ์นี่อดีตเชียงใหม่เอฟซีกำแพงเพชรเอฟซี แล้วก็ หัวหินเอฟซีครับ เล่นมา3สโมสรครับหมายเลข4สีขาว หลังสันเนียนไทยสงฆ์ ไฟฟ้าครับ ฝั่งทีม เอวาเอครับ ชนะพงษ์มาน้อย มาแถวสองโอ้โหข้ามไปเช็ดคานไป โอ้โหโดนท่านบอลโดน ปลายมือเฉลิมพันธ์ยารังสีออกไปครับ เล่นเข้ามาไปได้ไหม ถือว่าอ้นบุตรไม่ทันรังสรรค์บัง
ไหลคืนมา ทรงพลเหมทุริน รังสรรค์เนียนไทยสงฆ์ รังสรรค์
สงสัยแจ็ค
ไม่ค่อยดีมันสะเทือนหรือเปล่า
สงสัยจะเป็นแจ็คเพราะว่าฐานเพิ่งเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม ฐานเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนแต่ก้อนนี้ เปลี่ยนเฉพาะก้อนนี้ ซื้อมาสี่อันเลย ซื้อทีอันละอัน
เกมใหม่ครับทางฝั่งนี้
สำรองมีสำรองออกไป
อานนท์ม่วงทอง อานนท์ไหลออกขวาไปให้รังสรรค์เนียนไทยสน ออกซ้ายมา ออกขวาไปทีให้รังสรรค์จ่ายซ้ายก้อยไม่ผ่านโอ้ลูกนี้ โอ้ลูกนี้ ได้คิกเข้าไปเล่นเร็วเลยครับลูกนี้ปิยกุลปิยไมยพงเดช
เปิดออกไป
ครับลูกนี้ มีกัปตันทีมยังไม่เลิก จากงานประจำนะครับ สุพเนตรศรีกรอบ รังสรรค์ สารเปิดทะลุมาให้กับกฤษณพงศ์โอ้โหซัดไกล ตรงนี้ ตามอีกทีไม่ได้ครับรังสรรค์เนียนไทยสงฆ์ ดีกรีอดีตโค้ชครับเหมือนกัน จากโรงเรียนกีฬาอบจ ที่เรียนราชภัฏแล้วกฤษณพงศ์ เสกสรร เนียนไทยสงฆ์ นนท์ พงศ์จิ้มออกไปครับตรงนี้ แต่ที่เข้าไปก็กฤษณพงศ์ออกขวาไปทรงพลออกซ้ายอีกทีนึง มาให้ ไปลูกนี้ปฐมชัยสมทัศน์ธัญกรจัดสายก้อยไว้ให้พานุพงศ์ลำไพเราะ วิรยุทธ์บุญอ้อมผู้สาวประตูรับได้แล้วเปิดมา ให้กับกฤษณพงศ์มาน้อยขึ้นหน้าไม่ได้คืนหลังไป มาให้กับศิวะอ้นบุตรขึ้นมาให้ปิยคุณปิยไมพงษ์เดชเปิดแรงไปครับปฐมชัยไม่ทัน
ได้บอลอยู่ครับที่ทรงพล อานนท์ม่วงทองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ตามดี โอนสูง
สองคนให้บอล ออกขวาไปให้หลังสันเนียนไทยสองหลังสันออกมาเปลี่ยนทางซ้ายให้กับกิตนพงศ์เปิดต่อมา ให้กับ ไม่ทันครับโดนปิยกุลปิยไมยคงเดชสกัดออกไป พลิกอินเล่นสั้นเข้าไปให้กับตรงพลครับอานนท์ ทางต้นใหม่ที่ นฤทธิ์ พบแก้วมีสีครับ สุทธิพงศ์โอ้โห สุทธิพงศ์โพพยัคฆ์
ฮัลโหลเช็คฮัลโหล
ไอ้หาอย่างเอ็นสัก20 ตัวต่อ หาอย่างเอ็นนะ
0-0อยู่ครับ ถึงเวลาแรกรอบ16ทีมสีขาวปากคลองใต้เอ สีฟ้า น้อง
เอวา เอครับ
น้องไอวาเอ โอ้ลูกนี้เปิดเข้ามา ออกด้านหลังเลยครับ
เอาบอล
ฟุตบอลลูกนี้ครับ ณัฐพงษ์โพธินออกขวาไปสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ เปลี่ยนมาทางซ้าย
ใช่ครับสมภพแก้วมีสีเปิดแหมลูกนี้ สมภพหม่งชงไปไม่มีใครครับ
ลูกนี้ ตั้งเกมใหม่
ครับทางฝั่งทีม น้องเอวาเอ โอ้ชน
ป้ายเลยครับ
ลูกนี้
ณัฐพงษ์โพธินขอคืนหลังมาให้กับสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ เปลี่ยนมาที่ณัฐพงษ์โพธินอีกที เปิดไปเอาให้สมภพยกไปแม่ข้ามคานครับตรงนี้ ได้ไหม สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์สอดขึ้นหลังไปสมภพแก้วมีสีแต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงครับ สุทธิพงษ์ออกมาณัฐพงษ์แตะคืนมาสุทธิพงษ์ไม่มีโอกาสส่องไหลตั้งต้นใหม่ อลิศ สมจิต ตวัดมา สมภพยิงติดปฐมไทยสมถะธัญกรออกไปด้านข้าง ประตูเริ่มใหม่ครับวิรยุทธ์บุญอ้อมสมภพ ให้ณัฐพงษ์โพธิน ให้สมภพแก้วมีสีออกขวาให้สมกิจสามัญเกตกร ได้ไหมลูกนี้ สุทธิพงศ์พรหมยักษ์ล็อกมา พานุพงศ์ลำไพเราะ แล้วพานุพงศ์ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหพิริยศบุญน้อมปัดได้ครับลูกนี้ โดนบุกอยู่นานแม่ลูกนี้โตมาโตกลับไปเกือบได้เหมือนกัน ปากของใต้บี ในมุมของทางฝั่งทีมปากของใต้บีครับสิบะอ้นบุตร จะเปิดลูกนี้ขึ้นมา
คืนหลังมาลูกนี้ ปิยคุณ
เปียไม้คงเดช
หลงมาลูกนี้
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งน้องเอวา สมจิตสามัญสุกร
ยิงอัดเข้าไป
ไม่ได้ครับลูกนี้ ยิงไปใหม่
ครับทางฝั่งทีม
เอวา ได้ของบอล
ต่อเนื่อง
สมจิต
ไม่
ไม่เข้ากรอบ
เหมือนกัน
สาประตูเฉลิมพันธ์
จานรังสีกว้างเปิดไปบอล
มันออกไปครับมี ขวามาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยนาย โอ้โห อ้นบทเลือกมา
การเปิดของ
ลูกบอล
สายพาน
การให้ของ
ปฐมชัย
สมถะธัญกรเกิดนำไปเลยครับโดนบุกอยู่นานโต้กลับทีได้ 1-0เลยครับ ณัฐพงศ์โพธินสุทธิพงศ์ พานุพงศ์ลำไพเราะครับพานุพงศ์ หาบอลไปเองครับขึ้นหน้าไปนะโอ้บอลออกไปครับพานุ
พงศ์รำไพเราะ
จากบอล11คนลงมาเล่นฟุตซอล5คนบ้าง สมจิตออกข้างมา ให้กับณัฐพงศ์โพธินขึ้นมาสมจิตมาให้กับสมภพแก้วมีศรี สุทธิพงศ์ มาให้กับสมจิต
โอ้โดนตัด
ได้ครับปิยกุลปีไมคงเดช สุทธิพงศ์
มาให้ณัฐ
พงศ์โพธิน
สมจิต เตะ แต่บอล
มาอยู่ครับณัฐพงศ์โพธินออกซ้ายมา สมจิตสามัญสุกรออกซ้ายไปทีให้สมภพแก้วมีศรี สมภพโยกเข้าขวา เจอปฐมชัยสมถะธัญกรออกขวามาให้กับศิวะอด ศิวะ ทางแคบครับลูกนี้เปิดไปนิดนึง ได้คิกอินครับแม่ครับทางฝั่งเลยยิงฉีดยาไปเลยครับตรงกิจสามัน
เก็บก่อน
สมพบ
นกแก้วไม่สีคืน
ขึ้นหลังไป ยิงไกลครับลูกนี้ ทางฝั่งทีมปากคลองใต้บีขอเวลานอกครับ